สวัสดีครับเรามาชมนะครับจะไปเอาลานนะครับ นี่ครับ ลานจะอยู่บน เขาลูกนี้นะครับเขาลูกนี้เราจะผ่านป่าชุดนี้ไปนะครับวันนี้เราจะมามอไซค์ตั้งแต่บ้านเลยนะครับรอบที่แล้วเราจะมา รถยนต์กันนะครับ กับรถมอไซค์นะครับ เอารถมอไซค์ไปหลัง รถกระบะครับ นี่เราจะ เอามอไซค์เข้าไปนะครับนี่เข้าไปในป่าเดี๋ยว ช่วงเข้าไป ตรงป่าครับ เราจะให้ชมนะว่าความยากลำบาก เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเจอกันได้ที่ บ้านแดงครับ ยาวๆ ก็ทีมงานน่าจะไปก่อนแล้วนะครับคันนึง
ทีมงานใจร้อน
ทีมงานใจร้อนไปก่อนแล้วนะไม่รอนะครับ นู่นฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันนะฝั่งนู้นก็มีลานเหมือนกันนะครับ
เนี่ยผมว่าถ้าเกิดเข้าทางนู้นได้อะน่าจะ
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าไปทางไปยังไงนะฝั่งนู้นนะครับตีนเขาฝั่งนู้นก็ นะครับ ดูนะครับเพื่อนๆดูนะครับฝั่งนี้นะครับที่มือผมชี้ไปนะเขาลูกนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็ มีลานเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผม เอากล้องซูมเข้าไปนะครับ เยอะนะครับ หลายต้นเลยนะครับ น่าจะเป็นดงเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ถามน้องนะครับน้อง <laughs> คนขับนะครับเป็นเจ้าถิ่นนะยังไม่แน่ใจว่ามันเข้าไปได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวให้ดู ช่วงเข้าอีกทีนะครับ